เปลี่ยนแค่ สาม นาทีต่อวัน ชีวิตเปลี่ยนทั้งปี ในทุกๆวันของเราเต็มไปด้วยความเร่งรีบและภาระที่ต้องรับผิดชอบ แม้จะว่าอยากพัฒนาตัวเองหรือทำอะไรดีๆ เพิ่มเติม แต่หลายครั้งก็มักจะบอกตัวเองว่าไม่มีเวลาหรือทำทีละเยอะๆเลยดีกว่า ซึ่งมักจะทำให้เราไม่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆสักที แต่จริงๆ แล้วการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน แค่เพียง สาม นาทีต่อวันก็สามารถทำให้ชีวิตเราแตกต่างไปได้ในปีเดียว การใช้เวลาเพียงแค่ สาม นาทีต่อวันอาจฟังดูเหมือนไม่มาก แต่ถ้าคิดเป็นระยะเวลาตลอดทั้งปี สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันเก้าสิบห้า นาที หรือเกือบ สิบแปด ชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งเวลานี้มากพอที่จะทำให้คุณพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือสร้างนิสัยที่ดีได้อย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อน ตัวอย่างการใช้เวลา สาม นาทีในแต่ละวัน อ่านหนังสือ หากคุณเริ่มต้นใช้เวลา สาม นาทีในการอ่านหนังสือทุกวัน สิ้นปีคุณจะได้อ่านหนังสือมากมายที่ทำให้ความรู้และมุมมองในชีวิตของคุณกว้างขึ้น โดยเลือกอ่านหนังสือที่ช่วยเสริมทักษะการพัฒนาตนเอง เช่นหนังสือเกี่ยวกับการจัดการเวลา การตั้งเป้าหมาย หรือการพัฒนาความคิด เขียนบันทึก การใช้เวลาเพียง สาม นาทีในการเขียนบันทึกประจำวัน หรือบันทึกสิ่งที่คุณรู้สึกและคิดในตอนนั้น สามารถช่วยให้คุณทำความเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น และช่วยพัฒนาความคิดอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ยังเป็นวิธีการที่ดีในการฝึกฝนการเขียน และสื่อสารความคิดของตัวเองให้ชัดเจน ฝึกสมาธิ การใช้เวลาเพียงแค่ สาม นาทีในการฝึกสมาธิ จะช่วยให้จิตใจของคุณสงบ และมีสมาธิมากขึ้นในแต่ละวัน การฝึกสมาธิสามารถทำได้ง่าย ๆ โดยแค่หาที่นั่งที่เงียบสงบ ลมหายใจเข้าออกลึกๆ และตั้งใจอยู่กับตัวเองในขณะนั้น นี่จะช่วยให้คุณมีจิตใจที่แจ่มใส และพร้อมรับมือกับปัญหาในชีวิต ออกกำลังกายเบาๆ การใช้เวลา สาม นาทีในการออกกำลังกายเบาๆ เช่น การยืดเหยียดหรือการเดินเร็วสัก สาม นาที สามารถช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือด และเพิ่มพลังในระหว่างวันได้ แม้ว่าจะเป็นแค่เวลา สาม นาที แต่การทำอย่างต่อเนื่องทุกวันจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นในระยะยาว ตั้งเป้าหมายเล็กๆ คุณอาจจะใช้เวลานี้ในการตั้งเป้าหมายเล็กๆ ในวันนั้น เช่นวันนี้จะทำงานให้เสร็จเร็วขึ้น หรือจะหาวิธีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้ดีขึ้น สาม นาทีอาจไม่มาก แต่การตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วทำให้สำเร็จ จะช่วยเพิ่มความรู้สึกสำเร็จ และช่วยให้คุณมีพลังในการทำงานต่อไป ข้อคิดสำคัญที่ควรตระหนักคือ การพัฒนาไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ แต่อยู่ในความต่อเนื่อง ถ้าคุณตั้งใจทำในสิ่งที่ดีทุกวันแม้เพียงเล็กน้อย ก็จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว และนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่พลาดกัน เพราะเรามักจะคิดว่าการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลามาก หรือทำให้เร็วที่สุด แต่จริงๆ แล้วการเริ่มต้นและทำทุกวันยาวนาน สามารถให้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนกว่า สำหรับคนไทยจำนวนไม่น้อยที่ยังมองว่าทำให้เสร็จในทีเดียว คือการทำให้สำเร็จที่สุด แต่ในความเป็นจริง การเริ่มต้นแม้เพียงเล็กน้อยในแต่ละวันสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้มากกว่า ที่สำคัญคือความต่อเนื่องและความสม่ำเสมอ ที่สามารถทำให้เราไม่หยุดกลางทาง การใช้เวลาเพียงแค่ สาม นาทีต่อวัน อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตได้ทั้งปี ไม่ต้องเริ่มจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แค่เปลี่ยนทัศนคติแล้วเริ่มลงมือทำวันนี้ คุณจะเห็นความแตกต่างในวันข้างหน้า ให้เวลากับตัวเองแค่ สาม นาทีต่อวัน แล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปตลอดทั้งปี ถ้าคุณชอบแนวคิดดีๆ แบบนี้ และอยากเปลี่ยนมุมมองเพื่อพัฒนาตัวเอง ฝากกดติดตามช่อง Mindset คนคิดบวกไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ